เอาละครับผมสวัสดีช่วงเวลานะมาเจออีกครั้งหนึ่งนะครับผม Ananmoney ขอให้ทุกคนเป็นกันนับนันนะครับผมอันนี้เป็นคลิปแยกออกมาต่างหากผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าพูดถึงนะครับผมเพราะอะไรครับผมเพราะว่าการเขียนของจัสตินแม็กซ์เอฟีนะครับผมค่อนข้างที่จะ ครอบคลุมดีนะครับผมแล้วก็รายละเอียดค่อนข้างดีนะฮะใช้คำว่ารายละเอียดค่อนข้างดีเลยก็ว่าได้นะครับผมสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนดูใน mind map ของตัวที่เขาทำออกมานะมันจะแยกออกเป็นหลายส่วนนะครับผมตัว VTuber นะครับผมหลายคนอาจจะสงสัย VTuber คืออะไรนะผมปัจจุบันเนี่ยผมกำลังทำ YouTuber อยู่นะผมคือตัวผมเองนะครับผมที่พูดกับคุณนะครับ VTuber คือตัวละครที่เป็นแอนิเมชันนะครับผม 3D ก็ตามนะผมที่เกิดขึ้นนะ มันสามารถที่จะเปลี่ยนอัตลักษณ์ของผมนะผมเป็นรูปร่างของผมที่ออกมาพูดคุยกับคุณแทนนะครับผมอาจจะเป็นตัวละครน่ารักน่ารักคุยกับคุณนะครับผม ซึ่งปัจจุบันนี้มีอะไรบ้างที่เราเห็นกันนะผมก็มี virtual influencer นะผมที่เริ่มมีออกมาหลาย ๆ ตัวนะผมอย่าง AIS นะครับผมที่มี virtual influencer นะ True นะครับผม พวกนี้ออกมานะ Avatar Generator นะครับผม Generation นะครับผม Motion and Animation ที่เกิดขึ้น VB Studio นะครับผม Language Turing นะครับผมแล้วก็ Hologram ที่เกิดขึ้น Distribute Personas นะครับผมซึ่งหลาย ๆ ส่วนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีทั้งการใช้ AI การใช้ NFT การใช้รูปแบบของสามมิติมาเสริมนะครับผมเรามาพูดคุยกันเลยดีกว่าว่ารูปแบบพวกนี้จะเป็นยังไงในอนาคตนะครับผมซึ่งแน่นอนผมจะยกตัวอย่างในส่วนของคำที่เขาพูดออกมาเพื่อเพิ่มรายละเอียดเป็นมิติมากขึ้นที่ทำให้หลายคนเข้าใจนะครับผม แน่นอนที่สุดนะครับผมสิ่งหนึ่งที่เรา เริ่มจะอยู่ในยุคปัจจุบันนี้แล้วนะคือ VR AR แล้วก็ AI นะครับผมซึ่งเป็นปัญญาประดิษฐ์นะครับผม CGI ที่มี รูปแบบที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเอาง่ายๆคือกราฟิกนะครับผมที่ดูเหมือนจริงมากยิ่งขึ้นเกมโซเชียลมีเดียนะครับผมที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ยรู้สึกว่าคล้อยตามนะครับผมไปด้วยนะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดในเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับผมเป็นการที่ผลักดันนะผมด้านดิจิตอลเนี่ยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้รายรับมากยิ่งขึ้นนะครับผมในส่วนของเรื่องการเงินนะครับผมสิ่งนี้ในบทความนี้เขาจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับเขาจะพูดถึงเรื่องพอสังเขปในการที่ รูปแบบของสิ่งที่เรียกว่าสิ่งมีชีวิตเสมือนนะครับผมพูดถึงเรื่องพวกนี้ ตรวจสอบการที่เทคโนโลยีนะครับผมบางส่วนในการสร้างนะครับผมระบุพื้นที่ใน crypto economy นะครับผมเว็บ 3 ที่เกิดขึ้น แล้วก็เน้นโครงสร้างในโดเมนต่างๆ ที่พูดถึงในรายละเอียดนะครับผมเรามาพูดถึงตัว VTuber กันนิดนึงนะครับผม VTuber หลายคนอาจจะสงสัยว่าคืออะไรนะครับผมหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะเป็น VTuber ได้ยังไงนะผมจริงๆแล้วเนี่ยใน VTuber ในเมืองไทยก็มีเยอะนะครับผมแล้วก็คุณสามารถที่จะเข้าไปดูในส่วนของทั้ง Twitch แล้วก็ YouTube ได้นะครับผม Virtual Human นะผมอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราได้รู้ว่าเนี่ยตัวละครน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยครับผมเราทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวเราเองเนี่ยก็ยังเป็นส่วนหนึ่งนะของโลกใบนี้นะผมซึ่งเขาก็มีหลากหลายส่วนนะอย่างเช่น AI ตัวนี้นะก็เป็นนี่คือ AI นะผมคือไม่ใช่คนจริงๆนะแต่เป็นการที่ดึงกราฟิกใบหน้านะผมจากตัวเราเองเข้าไปนะผมแล้วก็แสดงท่าทางอย่างอื่นมากขึ้นนะครับผมถามว่ารูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่แปลกไหมนะผมใช้คำว่าไม่แปลกนะผมแต่มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่เข้าถึงคนเนี่ย virtual YouTuber เนี่ยเป็นการเข้าถึงคนที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากนะครับผมภายในระยะเวลา 10 เดือนน่ะจำนวนผู้ติดตามถึง 2 ล้านคนนั่นหมายความว่าเอาจริงๆนะคนเราเนี่ยอาจจะมองว่า การเข้าถึงเนี่ยมนุษย์จริงๆเนี่ยอาจจะดูเข้าถึงยากกว่าการที่เข้าถึงแอนิเมชันหรือมังงะนะครับผมก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมที่วัฒนธรรมพวกนี้เนี่ยมีการเติบโตขึ้นในญี่ปุ่นเยอะนะครับผมซึ่งถามว่าแปลกไหมผมว่าไม่แปลกนะผมแต่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมต้องใช้คำว่าอาจจะเป็นลักษณะร่วมนะครับผมบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผมใน ลักษณะของการเติบโตนะครับของรูปแบบของการใช้งานของยูทูบเบอร์มากยิ่งขึ้นนะครับผมก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่คุณอาจจะสามารถเข้าถึงได้นะวันนี้มี VTuber อยู่ประมาณ 16,000 คนนะผมแล้วก็แน่นอนที่สุดว่าเพิ่มขึ้นจากเดือนมีนาในช่วงของ 2018 นะครับผมมากขึ้นกว่าเดิมมากแล้วเพราะว่าเดือนมีนามีแค่ 1,000 รายนะผมปัจจุบัน 16,000 แล้วนะซึ่งแน่นอนที่สุด VTuber ที่มียอดนิยมก็มี กุระนะครับผมอนุ อินุกามินะผม เนียเนอร์นะครับผมก็มันมีของต่างชาติเยอะนะของไทยเราขออนุญาตไม่ได้พูดถึงนะครับผมแน่นอนที่สุดนะครับผมในส่วนนี้ก็เป็นการดึงฐานแฟนคลับที่เข้ามาในเว็บ 3 เพิ่มเติมนะผมที่ทำให้ฐานแฟนคลับเริ่มคลั่งไคล้มากขึ้น สามารถเข้าถึงตัวละครมากขึ้น ตลาดอวตารตลาดการจัดการสิทธิ์มันก็ยิ่งมากขึ้นนะผมซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าน่าจะทำให้เราได้เห็นอะไรที่เพิ่มเติมยิ่งกว่าเดิมนะครับผม อินฟลูเอนเซอร์ virtual influencer นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยนะผมเดี๋ยวผมจะเปิด True ให้นะครับแป๊บนึงนะ True Virtual Influencer นะครับผมซึ่งหลายคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เนี่ยแหละเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดานะ จริงๆแล้วเนี่ยใน True เนี่ยก็เป็นพยายามผลักดันนะ นี่ก็คือ 3D นะผม Virtual Influencer ของไทยนะ ถามว่าข้อดีข้อเสียของ น้องวันนี้นะครับผม มีหลายๆคนนะครับผมไอรีนนะครับตัวไอนะครับผมแล้วก็หลายๆคนที่พูดถึงนะฮะเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูใน Instagram แป๊บนึงนะฮะ เนี่ยครับคือนี่คือ 3D นะผมไม่ใช่ของจริงนะไม่ใช่คนจริงๆนะครับผมแต่ ถามว่ามันเป็นอะไรที่สามารถเข้าถึงคนได้ไหม การตอบรับค่อนข้างดีจนน่าใช้คำว่าจนน่าแปลกใจนะครับผมเพราะอะไรประโยชน์ที่เกิดขึ้นในพวก CGI พวกนี้เกิดขึ้นแล้วก็สิ่งเหล่านี้ไม่ได้รวมถึงกายภาพนะครับผมคือบางครั้งเนี่ยพอเราเข้าถึงอะไรบางอย่างเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าการที่ นางแบบพวกนี้เนี่ยเขาแสดงโฆษณาที่เกิดขึ้นนะครับผมมันทำให้มีresearch ที่เห็นชัดอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือ engagement ที่เขาวัดระดับนะผมreal influencer กับตัว virtual influencer นะครับผมซึ่ง1ถึง5 1ถึงพัน5,000 คนนะผมอัตราส่วนเยอะนะครับผมซึ่งถ้าเรามองถึงอัตราส่วนที่แบบ ระดับย่อยๆนะ1เอาง่ายๆ1,000 ถึงเกือบ 1 ล้านนะครับผมทำให้เราเห็นว่า virtual influencer เนี่ยมีอัตราการตอบสนองของ human มากยิ่งขึ้นนะครับผม ถามว่าข้อดีข้อเสียของสิ่งนี้คืออะไรนะครับผมก็คือไม่จำเป็นต้องไปยุ่งยากวุ่นวายนะครับกับการจ้างคนเข้ามานำเสนอนะครับ แต่แน่นอนอะมันระดับ traditional หรือระดับเส้นทาง channel เดิมนะครับผมมันก็ยังไม่ได้ทิ้งไปแน่นอนนะครับผมแต่ในอนาคตก็อาจจะเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับผมที่ สามารถที่จะสร้างแพลตฟอร์มนะผมมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยก็ไม่ธรรมดานะเว้ยในการเล่าเรื่องนะผมแน่นอนที่สุดนะครับผมในโฆษณาที่เกิดขึ้นนะก็มีแบบโฆษณาทางมิลานปราด้านะผมโฆษณา Dior นะผม มีหลายอย่าง H&M Nike นะผมซึ่งถามว่า ถ้าเป็นคนธรรมดาอย่างเงี้ยจะมีโอกาสได้เข้าถึงระดับนี้ไหมก็โอกาสในการเข้าถึงระดับแบบพร้อมๆกันก็อาจจะยากนะผมแต่ก็มีหลายๆคนที่ทำอย่างนั้นนะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดนะดนตรีพื้นฐาน วัฒนธรรมพื้นฐานนะผมใน TikToker ก็มีนะผมในส่วนของออนไลน์ที่มีแรงบันดาลใจที่ผสมผสานเข้าไปในยอดคนดูนะผมอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่รู้สึกแปลกใจเหมือนกันนะครับผมแต่เป็นสิ่งที่เราอาจจะได้เห็นในไม่ช้านะ Dapper Lab นะเข้าซื้อกิจการ Brush นะครับอันนี้ก็เป็นอันนึงนะที่เราจะได้เห็นนะผมว่าสุดท้ายนะอินฟลูเอนเซอร์ของ Dapper นะผมก็พยายามสร้างนะครับผม ในการเข้าถึงของ mission ต่างๆนะซึ่งอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ผมค่อนข้างที่จะชอบนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าติดตามพอสมควรนะผมเพราะว่ามันมีหลายส่วนนะผมที่เราจะได้เห็นนะว่าเฮ้ยมันจะมีการเติบโตอะไรบ้างในอนาคตนะผม ก็ส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้เห็นนะหลากหลายส่วนนะครับผมทั้งมีการที่เว็บ3รายใหญ่อย่าง RTFKT นะผมที่ร่วมมือกับ NFT นะเพื่อส่งเสริมนะครับผมศักยภาพของตัวเว็บ3ของเขานะครับผมแล้วก็เข้าถึงนะครับผมสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คืออันนึงนะครับที่น่าสนใจนะอันนี้แปลเป็นไทยแล้วจะงงๆนิดหน่อยมันจะใช้คำว่า distribute personas นะผม personas นะซึ่ง สิ่งหนึ่งที่มันค่อนข้างจะเป็นเรื่องกระจายกระจายมากนะผมก็คือฮัสนะนะผมฮัสเนะนั่นแหละมิกุนะครับผมที่เป็นอะไรที่สำเร็จมากๆนะใช้คำนี้คิดว่าไม่แปลกนะผมตั้งแต่ว่ามันกำเนิดเกิดมาตั้งแต่ปี 2550 นะครับผม แล้วเป็นนักร้องโมเอะนะ ลายเรียกว่าลายเดียวนะในตอนนี้นะผมที่ค่อนข้างที่จะเป็นครีเอทีฟที่สุดยอดมากๆที่ทำให้คนทั่วโลกนะครับผมชื่นชอบนะผมอาจจะไม่ได้แบบ 100% ขนาดนั้นแต่กิจการในการที่ชีวิตเสมือนจริงอย่างเงี้ยมีรายได้รวมมากกว่า120ล้านนะทั้งเพลงสินค้าคอนเสิร์ตนะครับผมโฮโลแกรมนะซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกนะว่าไม่ใช่คนจริงๆที่มายืนอยู่ให้คุณฟังนะแต่เป็นโฮโลแกรมนะครับผมที่ออกมาเล่าเรื่องนะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดนะในส่วนอื่นก็มีนะบอตโต้นะครับผมที่เป็นผู้ถือศิลปิน AI ที่เกิดขึ้นนะครับผมเนื่องจาก AI ที่มันมีการใช้งานนะผมมีลักษณะการเติบโตนะมันมีอีกยากมากมายหลากหลายมากนะครับผมอย่าง การจำลองความฉลาดของมนุษย์นะครับผมอย่าง AI อย่างเงี้ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เรารู้สึกต้องมาติดตามดูต่อไปนะผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย AI Companion นะผมชิปเนี่ยมันเป็นยังไงนะผมเพราะว่าสุดท้ายมันมีการ ตอบโต้กลับมีการ คุยกันได้มีการเวลาเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงใน AR VR เนี่ยสัตว์เลี้ยงรู้สึกมีการ ร่วมมือกับเราอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยมันตอบสนองเรานะผมซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อยนะ สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกนะครับผมก็คือรูปแบบของเดี๋ยวนะขออนุญาต Digital Reincarnation นะครับผมซึ่งเขาใช้คำว่ากลับชาติมาเกิดนะซึ่งผมมองว่ามันเป็น CGI ที่พยายามผลักดันเหมือนกับ เกมเกมหนึ่งอะที่เราเคยเล่นนะผมในสมัยก่อนที่มีการตอบโต้กันนะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้ก็เหมือนกับการดึงเอาของเก่าเนี่ยมาใช้ในรูปแบบใหม่แต่มันอาจจะ adapt ขึ้นนะครับผมจากปัญญาประดิษฐ์นะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้ปัญญาประดิษฐ์มันมีมากมายหลากหลายมากนะครับผมซึ่งผมเห็นแล้วผมยังแปลกใจนะอย่างปัญญาประดิษฐ์ AI ของ Microsoft นะครับที่สามารถที่จะมีความฉลาดเทียบเท่ากับมนุษย์ได้แล้วนะครับผมอันนี้เป็นอันหนึ่งที่เราอาจจะได้เจอในอนาคตที่น่าจะมีความตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นนะ อันหนึงที่น่าสนใจเพิ่มเติมนะครับผมคือ Decentralized Game นะครับผม Virtual Casino Stock นะครับผมที่มีการแบบตอบสนองกันในแชทบอทมา คือดูเหมือนมนุษย์จริงๆอะครับผมแต่ก็ยังไม่ใช่มนุษย์จริงๆนะครับผมในส่วนเพิ่มเติมนะผมในส่วนของ ร้านค้า Crypto Wholesale นะครับผมที่เกิดขึ้นก็ตอนนี้เป็น Wholesale เฉยๆนะครับผมก็มี AI NPC ที่มีการขายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมบอทซื้อขายนะที่มีมนุษย์รูปแบบมนุษย์ที่แตกต่างกันบุคลิกที่แตกต่างกันไปนะครับผม สิ่งที่มันทำให้เรามีเห็นตัวแปรอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันมีทั้งรูปแบบที่เกิดขึ้นการพัฒนาเกมที่เกิดขึ้นการพัฒนาบุคลิกภาพที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดนะมันมีหลากหลายส่วนนะ VB Stack นะครับผมก็เป็นพื้นฐานของโครงสร้างที่เกิดขึ้นในปัญญาประดิษฐ์นะครับผมถามว่าเราจะได้เห็นอะไรพวกนี้เพิ่มเติมขึ้นมาไหมในอนาคตนะผมใช้คำว่า ตอนนี้เราได้เห็นแล้วนะครับผมและเราได้เห็นมากยิ่งขึ้นด้วยแน่นอนนะครับผมซึ่งหลาย ๆ ส่วนนะมันอาจจะยังไม่ได้แบบเอ้ยครบวงจรหรือว่าหลาย ๆ ส่วนอาจจะมาเต็มที่ขนาดนั้นนะครับผมแต่คิดว่าในการสร้างสรรค์น่ะทั้งตัว Unreal Engine นะครับผม Unity นะครับผม Blender นะครับผม iClone Frecklick นะครับผมซึ่งมันมีทั้งการที่ผลักดันในส่วนของ VTuber นะครับผม Animation เสมือนจริงนะครับผม CGI เสมือนจริงนะครับผมหุ่นยนต์ที่ถูกสร้างขึ้นมาออกแบบขึ้นมานะครับทั้งตัวที่ มี ผลักดันทั้งตัวการออกแบบเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับผมเพื่อเข้าถึงนะครับกิจการมากขึ้นนะครับผมอย่างรองเท้า Nike RTF KT อย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นการเชี่ยวชาญของนักออกแบบนะครับที่เอาออกแบบความเสมือนจริงนะครับผมกับจินตนาการเข้าสู่รองเท้า Nike อย่างเงี้ยซึ่ง สำหรับคนที่เข้าไปดูโมเดลอ่ะมันรู้สึกว่ามันรู้สึกชื่นชอบเป็นพิเศษนะใช้คำนี้นะครับผม ซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับผมในส่วนของ มันมีทั้งสตูดิโอที่เกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็นะ Core True Down นะครับผมที่เป็นการกระจายอำนาจของเว็บ3 Pixel นะครับผมก็มี layer ต่างๆนะครับผมที่พยายามผลักดันนะซึ่งผมก็มองนะครับว่าในอนาคตเนี่ยหลายๆส่วนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเห็นอะไรเห็นภาพรวมมันได้มากยิ่งขึ้นนะผมและยิ่งเห็นภาพรวมมันยิ่งมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็ยิ่งรู้สึกนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย การที่เราได้เจอนะผมหลากหลาย พื้นฐานหลากหลายการวิจัยที่เกิดขึ้นหลากหลายการพัฒนาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เราเห็นนะว่าสุดท้ายแล้วการเดินทางของทิศทางของรูปแบบ storytelling นะครับผมหรือการเล่าเรื่องนะไม่จำเป็นต้องเป็นมนุษย์อย่างเรานะมนุษย์อย่างผมที่เล่าเรื่องนะอาจจะเป็นแอนิเมชันตัวหนึ่งนะผมหรือเป็น 3D virtual นะครับที่มาพูดคุยกับคุณนะครับผมซึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ต่างจากคนปกติทั่วไปเลยมันอาจจะน่ารักกว่าดูเข้าถึงง่ายกว่าแล้วก็ดูรู้สึกเชื่อมันมากกว่านะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะเติบโตแล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องเจอในปัจจุบันแน่นอนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ